สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก สวัสดีเช้าวันที่ 23 พฤษภาคม 2563 ครับ วันนี้จะพามาดูต้นทุเรียนที่มีปัญหา ประมาณเดือนก่อนนี้ ต้นทุเรียน ต้นนี้จะเป็น ใบร่วงครับ ใบร่วงหมดต้น เป็นคลิปที่ก่อนหน้านี้ผมได้ลงไว้ ซึ่งเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุด ของต้นทุเรียนอายุปีกว่า ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทองสามขา ที่ผมได้ซื้อมาปลูก และก่อนหน้านี้มัน น่าจะเกิดจากเชื้อรา ใบร่วงหมดต้นเลยครับ หมดต้นเลยไม่เหลือเลยครับ แล้วก็มันจะออกใบใหม่ ใบใหม่แล้วมันจะมีอาการ ใบหยิกแล้วก็ใบร่วงยอดตาย ผมก็เลยขอคำแนะนำจากปาดแม่โจ้พันไม้ ซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ ทางปาดแม่โจ้พันไม้ก็ให้คำแนะนำมา ว่า ให้ลองใส่ปุ๋ยยูเรีย เพื่อเร่งใบให้มันแก่ ก่อนที่ใบมันจะร่วง ผมก็ลองใช้วิธีนี้ดู ก็ได้ผลครับ ใบที่มันแตกใบอ่อนออกมาก็เริ่มแก่ หลังจากนั้น ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ใบก็เริ่มแตกยอดใหม่ครับออกยอดใหม่ จะเห็นได้ชัดว่ามัน ออกยอดใหม่ เกือบทุกยอดเลยครับ ซึ่งมันก็เป็น ผล ในทางที่บวกขึ้น ก็มีความกังวลครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอด มาถึงณตอนนี้ ก็มันไปได้ดี เดี๋ยวพาไปดูอีก2ต้นครับ ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้น ผมได้ทำการตัด ยอดที่มันไหม้ไป ยอดแห้งนะฮะ น่าจะเกิดจากระบบรากที่โดนทำร้าย โดยพวกเชื้อรา เนี่ยครับผมก็เลยตัดยอดเอาส่วนที่มัน ยังพอแตกใบอ่อน เก็บไว้ เพื่อให้มันทำการแตกใบอ่อนใหม่ มันก็ยังมี เชื้อราเข้าทำร้ายอยู่ เดี๋ยวก็ต้อง ใช้ยากำจัดเชื้อราลงไป ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ครับอายุ2ปีกว่าแล้ว ก็ใบร่วงหมดทั้งต้นเหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่ม แตกใบ ใบอ่อนที่มันเริ่มแก่ ก็มีการแตกยอดใหม่เช่นกัน การเป็นเกษตรกรปลูกทุเรียน ฝึกหัด ก็ต้องขอคำแนะนำจาก ผู้มีความรู้ ซึ่งผู้มีความรู้ก็ส่วนใหญ่ก็ นั่นแหละครับ แปลงขายพันธุ์ไม้ เขาจะมีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปปลูกนอกพื้นที่ หรือ การขายพันธุ์ไม้พันธุ์ทุเรียน ในแปลง เขามีคำแนะนำที่ดีๆ ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยณที่นี้ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปไม่ค่อยยาวครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาชม มีข้อคิดเห็น หรือข้อติติงประการใด ก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ